ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมต๋อย สตอรี่นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมา ไหว้มาขอพร เจ้าแม่ตะเคียนครับ นี่ครับ ผมขอเป็นสะพานบุญ นำโชคตัวเลข มาให้ทุกๆคนครับ งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เดี๋ยวจะมาขอพรขอตัวเลขกับเจ้าแม่ตะเคียนครับ เจ้าแม่ตะเคียนครับลูกบุญธรรมเอกวันนี้มาขอ กราบไหว้บูชานำขนมนำน้ำแดงและน้ำ มาถวายแม่ตะเคียนครับวันนี้ลูกบุญธรรมเอกมาขอโชคนะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ขอให้แม่ตะเคียนหยิบมา ลูกจะเขย่าธูปนะครับ ขอให้ปังๆเลยนะครับวันนี้ครับ เพื่อที่จะเผยแผ่บารมีแม่ตะเคียนครับ เอฟ ซี ของลูกต๋อย สตอรี่ได้มาติดตามแม่เยอะๆครับ ลูกจะเขย่านะครับ แม่หยิบมาเลยนะครับ อ้าว stop stop ตัวแรกออกมาแล้วครับ เลขสองครับ ตัวที่สองออกมาแล้วครับ เลขหกครับ เลขหกครับตัวที่สองครับ ตัวที่สามออกมาแล้วครับ เลขสามครับเนี่ย สองหกสามครับ สองหกสาม งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับต๋อย สตอรี่นะครับ ผมขอเป็นสะพานบุญนำโชคตัวเลขมาให้ทุกๆคนครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อแจ้งเตือน จะได้มีคลิป ใหม่ๆมาให้ทุกๆคนได้รับชมครับ นี่ครับ งวดวันที่หนึ่ง กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับสองหกสามครับ ครับขอบคุณมากครับทุกๆคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปครับ